แดดจ้าเลยจ้า มื้อนี้อยากกินตำหอยแครงนะคะ โอ้ อยากกินก็มาหาเองเลยจ้า ไม่หาก็ไม่ได้กินนะคะ ไม่เหมือนที่เมืองไทยนะ วันนี้น้ำขึ้นสูงลงสูงจ้ะ จะได้ไหมเนาะ โอ้ย ต้องเดินระวังระวังนะคะ มันลื่นนะ เป็นทางเดินอย่างดีเลยเนาะ นี่ค่ะ เป็นทางลง ตรงที่ที่เราจะไปหาหอยแครงนะคะ แถวนี้ตามโคนต้นไม้นี่ก็จะมีหอยพิพี่นะคะ ก็คือถ้าบ้านเราเรียกว่าหอยหวานเนาะ หอยตลับอะค่ะ เขาจะอยู่ตามโคนต้นไม้นะคะ วันนี้ไม่ได้เอารองเท้ามาค่ะ เดินเท้าเปล่า หาหอยหวานไม่ได้นะคะ ถึงแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลื่น น้ำกำลังขึ้นนะคะ เราต้องรีบเนาะ วันนี้น้ำขึ้นเร็วลงเร็วค่ะ ต้องรีบเนาะ ต้องเดินระวังระวังนะคะ เพราะว่าเปลือกหอยเยอะ แล้วเราก็ต้องรีบหาด้วยค่ะ เพราะว่าน้ำมันขึ้นเร็วลงเร็ว นี่น้ำกำลังเข้ามาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เขาจะเป็นร่องน้ำนะคะ ส่วนทะเลออกไปทางนู้นเลยค่ะ วิธีหาหอยแครงหายังไง บางตัวเขาถ้าหน้าร้อนอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะขึ้นมาบนผิวหน้าดินนะคะ เราก็จะมองเห็นแต่เราต้องสังเกตดีๆค่ะ แต่บางทีเราก็ต้องรู้สึกเอาใต้ฝ่าเท้านะคะ เห็นไหมเมื่อกี้เหยียบมาเนาะ นี่เขาจะอยู่อย่างนี้เลยจ้ะ ถ้าเราเจอตัวหนึ่งเนี้ย เราก็ลองย่ำๆใกล้ๆกันนี่ เจออีกแล้ว ใช้ความรู้สึกและความสัมผัสนะคะ เห็นไหม ดูเหมือนหาง่ายเนาะ แต่ก็เป็นการออกกำลังกายไปในตัวเลยนะคะ นี่ได้แล้ว 4 ตัว นี่เห็นไหมคะ กล้องไม่โฟกัสเนาะ มันใกล้ไปปะ นี่ค่ะ แล้วก็จะย่ำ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 อย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ นี่ ตรงไหนที่เขามีมันก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่ได้อีก2ตัว ตัวไซส์ขนาดกำลังพอกินนะคะ เราจะไม่เดินไปไกลนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำมาเดี๋ยวมันกลับมาไม่ทัน เจออีกแล้วใช่ไหม โอ้ย เปลือกหอย คีบมาเจอตรงนี้ จริงๆถ้าเราใส่รองเท้า เขาจะมีรองเท้าที่สำหรับย่ำขี้โคลนน่ะ เดินเดินเดินในโคลนน่ะนะคะ ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าเราจะไม่รู้สึกเนาะ พูดง่าย เซฟเท้า แต่ว่าหาหอยไม่ได้ <laughs> ก็จะเดินหาไปตามอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าจะหาภายในเวลา 30 นาที 40 นาทีนะคะ มีเครื่องบินให้ดูด้วย นี่นะคะ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย ถ้าตัวไหนเขาไม่จมเราก็จะเห็นเขาอย่างนี้เลยนะคะ กล้องก็ไม่โฟกัสเนาะ เห็นไหม 2 ตัวตรงนี้ นี่มีอีกตัวหนึ่งค่ะ เราก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราเจอตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ จะลองใช้เท้าย่ำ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 รอบๆดูนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะไปหาแต่เฉพาะตัวที่เขาโผล่อย่างเงี้ย มันหายากค่ะ มันมีไม่ค่อยเยอะ น้ำไล่ตูดแล้วค่ะ น้ำขึ้นเร็วมากๆเลยค่ะวันนี้ เห็นไหม นี่ไม่ถึง 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาถึงตรงนี้แล้วนะ ไม่เป็นไรค่ะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะ เพราะน้ำมันจะขึ้นไปถึงตรงที่เราลงมาเลยนะคะ ตรงทรายตรงนู้นเลย ต้องรีบแล้วค่ะ ก็จะมีหอยชนิดอื่นด้วยนะคะ ต้องได้ขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่า เห็นไหมคะ น้ำเข้ามาแล้วนะ ถ้าน้ำมานี่เร็วมากเลยนะคะ เราต้องกลับแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว เราขึ้นไม่ทันเนาะ20 นาทีได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ เห็นไหมนี่ ประมาณครึ่งกิโลเนาะ กินคนเดียวถ้ากินคนเดียวก็ พอจ้า พอได้ใส่ส้มตำ นี่คือรอยน้ำนะคะ ว่ามันจะต้องขึ้นมาถึงนี่เลยเนาะ ก็ดูเอานะคะ คือตอนที่เราไปหาหอยแครงนี่ก็คือจะอยู่ข้างหลังป่านี้นะคะ มันจะต้องมีทางลงไปเนาะ เนี่ยน้ำมันจะขึ้นมาถึงนี่เลยค่ะ วันนี้ก็มาสรุปผลงานเลยนะคะ วันนี้ได้ ครึ่งกิโลเนาะ พอได้ไป ลวกใส่ส้มตำนะคะ ก็โอเคอยู่นะ แค่ประมาณ 20 นาทีเองค่ะ แดดร้อนมาก ขณะนี้เวลา 9:51 นาที คือยังเช้าอยู่แต่แดดนี่แบบ ร้อนมากเลยค่ะ ป่าทั้งนั้นเลยเนาะ ยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ กำลังกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าได้ทำกินเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ